เพื่อตอบโจทย์ความหลากหลาย ทันสมัย ความคมชัด และการรองรับระบบดิจิตอล ระบบแห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึง ส่งความสุขเคเบิลทีวีจึงได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนช่องสัญญาณดาวเทียมใหม่ เพื่อรองรับการออกอากาศในระบบดิจิตอล โดยทำการสลับช่องดังต่อไปนี้ ช่อง สิบสอง C Series เปลี่ยนเป็นสารแหน่ ช่อง สิบสาม Play Channel เปลี่ยนเป็น Workpoint ช่อง ยี่สิบเจ็ด ที วี ไฟว์ Monday เปลี่ยนเป็นออสเตรเลีย ช่อง ห้าสิบ ที ซี เอ็น เอ็น เปลี่ยนเป็น ดี เอ็ม ซี ช่อง ห้าสิบหก สารแหน่ เปลี่ยนเป็น C Series ช่อง ห้าสิบแปด ดี เอ็ม ซี เปลี่ยนเป็น ที ซี เอ็น เอ็น ช่อง เจ็ดสิบสาม Channel New Asia เปลี่ยนเป็น T New ช่อง เจ็ดสิบห้า C Secret เปลี่ยนเป็นซิงกุง ช่อง เจ็ดสิบแปด ซิงกุง เปลี่ยนเป็น Channel New Asia ช่อง แปดสิบเอ็ด ออสเตรเลีย เปลี่ยนเป็น ที วี ไฟว์ Monday ช่อง แปดสิบสอง Workpoint เปลี่ยนเป็น Play Channel ช่อง แปดสิบสาม T New เปลี่ยนเป็น C Secret หลังจากดำเนินการส่งสัญญาณดิจิตอลแล้ว ช่องรายการที่จะหายไปจากระบบคือ หนึ่ง Play Channel สอง ที วี ไฟว์ Monday สาม ที ซี เอ็น เอ็น สี่ C Series ห้า เอ็ม วี Variety หก Channel New Asia เจ็ด C Secret แปด อารีลัง เก้า เอ็น เอช เค และท่านสมาชิกสามารถรับชมช่องเหล่านี้ได้ทางระบบดิจิตอล ทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปทำการปรับปรุงสัญญาณให้ท่านสมาชิก หากมีข้อสงสัยหรือแนะนำ ติดต่อมาได้ที่โทร ศูนย์สอง เจ็ดห้าเก้า สองห้าแปดแปด ศูนย์สอง เจ็ดห้าเก้า สองห้าแปดแปด ส่งความสุขเคเบิลทีวี ระบบทีวีที่ดีที่สุด